โอเค เพื่อนค่ะกำลังไป จริงๆ ฉันมีแฟลชฉันมี ulti นะ อาจจะต้องแบบรอเพื่อนบีบมุมอะแล้วฉัน ulti แบบเนี้ย ฉัน ulti แบบเนี้ย ความสวยเหรอ ความจึ้งเหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มา solo rank เนาะคือถ้าตานี้ฉันชนะนะคะ ฉันก็จะขึ้น Diamond เลย ฉันก็เลยอ่ะหยิบ Seraphine มาละกัน เจอตัวที่ถนัด ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยมีตัวกันซีนด้วย แต่ถ้าฉันแพ้ ก็ move on เป็นวงกลมค่ะ ไม่ไปไหนสักทีสำหรับฉันนะ คือถ้ามาเจอโยเนะกับยาโอะอย่างเงี้ย ถ้าให้เลือกระหว่างพี่กับน้องเนี่ย ฉันว่าฉันเจอโยเนะดีกว่านะ คืออย่างน้อยอ่ะ มันแค่ระวังแค่ลมไง แต่อีโออ่ะ คือมันต้องระวังโล่ลมมันด้วย คือแบบอ้อนะคะ จะปล่อย ulti ทีนี่คือต้องสังเกตให้ดีจริงๆนะว่านางใช้โล่ลมไปแล้วหรือยังนะ ถ้าเจอยาโอะอะ แต่ว่าถ้าเจอยานี้ก็โอเค ไม่ต้องไปคิดมากอะไรขนาดนั้น หลบมันสไลด์มาให้ได้ก็พอนะคะ ต้นเกมฆ่ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เตรียมตัวติด Electrocute ไปเลยสิคะแล้วโดนด้วย นี่นะ เป็นไง ใครเจ็บกว่ากันราคา แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ ค่อยๆเก็บของ เล่นโดยที่เราอย่าประมาทนี่แหละ ถ้ามันฆ่ามันไม่ได้ก็คือรอ teamfight นะคะ หายไปแล้วจ้า หายไปแล้ว ไม่รู้ไปไหน หายไปแล้วอ๋อทำไมหรอ มันอยู่ อ๋อมันมาแล้วค่ะ อ๋อ มันมีหวาน โอเค เดี๋ยวฉันไปแก้ให้ เดี๋ยวฉันไปแก้ให้ โอเค ฉันไปแก้ให้แป๊บหนึ่ง นี่นะ แต่ว่าชัยวาน่าอยู่บนนะ เพื่อนจะลงไปรับไหมอะ ถ้าลงไปฉันจะขึ้นไปเลย เอาไงคะ ดูท่าน่าจะเอานะ ดูท่าน่าจะเอาแล้วแหละ ไปค่ะด่วน เริ่ม ฉันเบิ้ลโลกความสวย ได้ละหนึ่ง โอเค ซับเดินพลาดนะคะ โอ้โห ถ้าได้ AD อีกก็คือลดเลยนะ ได้ไหมนะ แต่ก็ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวฉันกลับเลนไปแล้วกัน เพราะว่า โอ๊ย ฉันจะเสียคลิปอะเดฉันมาแกงเมื่อกี้ มันก็ดีอยู่ที่เราแกงได้ แต่ว่าฉันเสียคลิปไปเลนหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เก็บคืน ฟาร์มคืน นี่นะ หายไปอีกแล้ว มันหายไปอีกแล้วค่ะ ไม่รู้มันลงไปล่างแล้วหรอมั้งนะ ระวังด้วย ลึกนั่นน่ะ ดาเลียสอะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ เรียบร้อย จบ โอเค ฉันซื้อรองเท้าก่อนละ ถ้าเริ่มเวล5นี่ฉันจะเริ่มทำอะไรนางไม่ได้ละ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอเล่น teamfight เอาก็ได้ รู้สึกบนจะเป็นประเด็นอีกแล้วนะคะ ระวังตัวด้วยนะ ฉันขอเคลียร์คลิปก่อนไปแกงแล้วกัน นี่นะ ตอบมันไปช่ำๆอ้ายไม่ได้อ่ะ ไปแย่งมันไม่ได้ มันมีสไลด์แล้ว มันมีลม ไม่อยากเสี่ยงนะคะ โอ้ยยังโดนอยู่อีกเนาะ คือแบบอะไรก่อน ลมมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องรออยู่หลังๆ เดี๋ยวมันจะสไลด์เข้ามานะคะ โอเค สไลด์แล้วก็แล้วไปจบ นี่นะ เราไม่ไปสู้กับมันตรงๆหรอก นะคะ สู้ไม่ได้หรอก เคลียร์ wave ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็พยายามหลบโล่มันแล้วกันนะตอนนี้ เรายังไม่ได้ของชิ้นแรกเลย เอาแล้วมาไปโดนอะไรอ่ะ โอ้ บิดแข็งมันมาแกงหรือเปล่าเมื่อกี้ ฉันคงไปช่วยไม่ได้หรอก ถ้าไปช่วยเมื่อกี้โยเนะมันก็ต้องไปช่วยเหมือนกัน เหมือนอาจจะตายคู่ ฟาร์ม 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 ฟาร์มอย่างเดียว object ใกล้เกิดแล้วด้วย อีกนิดนึง อ๋อ ฉันอยากได้ไอ้กล่องเฮสเทคนะ แต่ว่าฉันกลัวโยเนะมันมีลมอ่ะ ถ้ามันได้ combo ฉันหนึ่งที ฉันว่าฉันก็สู่ขิตไปนะคะ แน่นอน 100% เราอย่าไปยอมนะคะ ทีมฝั่งนั้นไม่ใช่ว่านาถ้ามันได้มังกรไปมันถึงจะโหด รอแป๊บ เย้ Oh my gosh เมื่อกี้ก็สวยอยู่นะ นะคะ เมื่อกี้ก็เป็นความสวยอยู่เล็กๆนะ เบาๆ โอเค แต่ว่าใช้ว่าหน้าตายก็ไม่มีปัญหาแล้วแหละ และอีเจน กันซีนแม่ง นี่นะ ไม่ตายฮะ น่าเสียดาย แต่เราได้มังกรอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ถือว่าตัดมังกรชัยวนาไปได้แล้วหนึ่งตัว อุ้ย แต่ว่าฉันต้องเก็บฮันนี่ฟูดก่อนอะถ้าจะเอา mimic ต่ออะ เอ๊ะ จะได้หรือเปล่า เพราะว่า support มันลงมาด้วยนะน่ะ แถมดาเลียเราอยู่บ้านนะ จะเสี่ยงหรอ โอ้โห เสี่ยงอยู่นะ เอาดีๆละ คือดาเลียเราเพิ่งเดินมาประเด็น โอเค เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ คือดาเลียเราเพิ่งเดินมาไง เมื่อกี้มันเป็น fight 3อะ แต่ว่าถ้าลาดได้ก็คือฉ่ำนะ แต่อันนี้คือลาดไม่ได้ไง ก็ น่าเสียดายอยู่ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร พลาดเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ฉันได้รูเดนและชิ้นแรกนะคะ ปังๆ ปึ้งๆ โยนี่มันจะเข้าป้อมแล้วนะ นี่แน่ นี่แน่ เจอพลัง combo สาวเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจอพลัง combo สาวยั่วๆนะคะ ฉันว่าลูเดนอ่ะ มันทำให้ seraphine เคลียร์ minion wave ไวขึ้นนะ คือปกติ seraphine มันก็เบิ้ล skill ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นี่ก็ยังมีลูเดนมาช่วยแบบว่า จัดการ wave ได้อีก ก็เลยแบบทำให้เคลียร์ wave ได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้บนดูท่าจ้า ฉันว่าโยเนะขึ้นไปแล้วระวังระวัง โยเนะขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน อย่าบวกกันครับป้อมเลยค่ะขอร้อง เพราะโยเนะมันมาแล้ว ฉันว่าแล้ว อ้าวชัยวันหน้ามาว่ะ ถอยถอยถอยอ่ะสวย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  เอาไม่ก็อย่ามั่นเย้เน่ ฟังกูร้องเพลงเลย เรียกว่าตบโซเคช โอ้โห ใครสะควาดคิว เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนั้นมีหนาวแล้ว เอาดีๆ ฝั่งนั้นมีหนาวแล้วเอ้ย เดี๋ยวมีตัวมา มีตัวมา ใจเย็น ฉันมีเบลโล อบ ตายแล้ว เบลโลไม่โดนใครสะ แต่ฉันมีฮิลอยู่เบาๆ โอ้ใครสะถอยนะคะ หล่อนมีค่าหัวนะคะ ใจเย็นเนาะ ใจเย็นนะคะ หล่อนเกิดแล้วแหละ ป้อมกลางเราคือมันแหกไปแล้วอะ แต่ป้อมกลางเขาคือยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ คือมันได้ Mimic ด้วยแหละ มันก็เลยแบบว่า เอาป้อมได้เร็วอะ ใช่ว่าหน้า warp ลงล่างนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ในแผนที่ minimap เอาแรงนะคะ แรงนะคะ เจ็บๆนะ ขอเคลียร์ wave minion แล้วกันเนี่ย จะแบบเข้าป้อมกลางมันไม่ได้สักทีมันก็มากัน แต่ว่าฉันไปบนดีกว่าวะ ถ้ามันกันกลางเงี้ย อย่างน้อยไปบนไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวหว่านตรงนี้ แต่ว่าฉันคิดว่ามันอาจจะขึ้นมาแล้ว มันเห็นเฮคาริม โอ้โห เต็มเต็ม โอ้แล้ว skill ไม่โดนเลย รู้สึก fail เวอร์มาละ โอ้โอเต็มตัวร้องเพลงอ๋อ ฉันร้องเพลงพลาดเมื่อกี้ ขออภัยเพื่อนทุกคนนะคะ แต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก ร้องเพลงพลาดครั้งเดียวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเกมจะแพ้เนาะ อย่าให้มีครั้งที่สองแค่นั้นพอ กลับมาก็เคลียร์ creep นะคะ อย่าลืมเอา creep นี่ เวอร์ชันได้ Infinity Orb แล้วอะ คือขอกลับไปซื้อ Infinity Orb ก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่ง ฉันจะแบบมี damage ที่ลดเลยค่ะ โอเค ได้ Infinity Orb แล้วกำลังไปมังกรค่ะ รอแป๊บอย่าเพิ่งบวก ดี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 เก็บตัวหลงมันก่อนเลย เรียบร้อย บิดแข้งสู่ขิดไปนะคะ อุ๊ย เอาต่อเหรอ แล้วก็แรงอยู่นะ ก็แรงอยู่นะ ประเด็นคือ ป่าเราก็ตายนะคะ ฉันว่าเราเอามังกรไม่ได้แล้วแหละ ฝั่งนู้นป่าชัยวนายังอยู่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ ถ้ากันคนได้ก็ถึงจะโอเค ไม่ก็เล่นเอาคนก่อนนะคะ แล้วแรงมาก โอ้โอโอ้โออาเบอร์โลความสวยอีโยเนะอีโยเนะเดี๋ยวเหอะ แต่คือเมื่อกี้โอเคอยู่ ป่าฝั่งนั้นก็ตายเหมือนกัน ฉันว่าแบบตีให้มังกรเลือดเหลือสัก1,500อะไรอย่างงี้ก็พอแล้วปะ พอแล้วพอแล้วแหละ ฉันว่าพอแล้วแหละใครสะ รอเฮคาริมมาสมัยก็ดี โอ้ my god โอ้ แรงมากอ้าวฉันว่าแล้ว ไม่น่าตีเลยอะอ้า คือแบบน้อยมาก อันติคือผ่ากลางมากอีดอก เอาไม่เป็นไรนะคะ อันติพลาดครั้งที่สองก็ไม่ได้หมายความว่าเกมแพ้เนาะ อย่าให้มีครั้งที่สามก็พอ นะคะ โอ้เกือบคิด ชิ้นตัดไปนะคะ เดี๋ยวฉันออกตัดเลือดช่วยทีมแล้วกัน เพราะว่าฝั่งนั้นมันมีวาลาดอะ ก็คือต้องออกแน่นอน โอ้ย อยู่ให้รอดนะคะกำลังไปค่ะกำลังไป มีชีวิตอยู่ไว้ โอ้ย ดาเลียไม่รอดแล้ว เตรียมตัวร้องเพลง เย้ เรียบร้อยจ้า ความสวยความมั่น รอดไหมนะ อย่าปล่อยให้มันรอดนะ อ่ะช่วยนามิก่อน เอาโอเค นะคะ ได้ไปอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว เดินแล้วแหละปะ เอาบาลอนได้เหรอ เราอยู่กันทั้ง4ตัว แถมมีไคสะอยู่ด้วยนะ น่าจะแบบเคลียร์บาลอนได้เร็ว แต่ฉันรอเบิ้ลโลความสวยทีเดียวแล้วกัน เอาเบิ้ลโลความสวย โอเค เดี๋ยวถ้าได้บาลอนแล้วน่าจะต้องรีกลับบ้านก่อนนะ แล้วก็เตรียมอาจจะเตรียมออเลยก็ได้ ป้อมกลางจะแตกกี่โมงคะ จะแล้วไหม จะแล้วไหม จะมีคนมากันอีกไหมอีดอก จะแล้วไหม มันจะไม่ได้สักทีเลยใช่ไหม เดี๋ยวฉันขึ้นตัวทองละกันตายนะคะ ตอนนี้สกอร์ 5-0 กำลังช่ำๆ ถ้าโดน shutdown ก็คือจบไปเลยนะคะ จบ โอเค เพื่อนค่ะกำลังไป จริงๆ ฉันมีแฟลชฉันมี ulti นะ อาจจะต้องแบบรอเพื่อนบีบมุมอะแล้วฉัน ulti แบบเนี้ย ความสวยรอ ความจึ้งรอ ปึ้งรอ นะคะ universe มากเมื่อกี้ แต่คือเพราะว่าเฮคาริมบีบมุมให้ด้วยแหละนะคะ มันก็เลยลด ฉันว่าเหม่อๆมันจบได้นะเนี่ยใช้ว่าหน้าเหลือตัวเดียว แล้วถึงมันจะมี barrier ก็เหอะ แต่เรามี TH ไง มี buff Baron มาเอาอะไรคะชัยวาน่า แต่ว่าคลิปหมดว่ะชัยวาน่าคืออยู่เป็นนะคะ เคลียร์คลิปก่อน แต่ฉันว่าน่าจะจบได้เลยนะคะ แล้วก็เบิ้ลโลความสวยไปแล้วหนึ่ง แล้วก็เน้นตีบ้านค่ะ เน้นตีบ้าน เน้นตีบ้านค่ะ อย่าขึ้น diamond มากค่ะ ไม่สนค่ะ จะตีบ้านอย่างเดียว เฮ้ย อย่างน้อยนะคะ การที่ฉันมา solo rank ในครั้งนี้นะคะ เกมมันก็ไม่ได้แกงฉันซะทีเดียวเนาะ ก็ส่งทีมที่รู้งานอยู่นะคะ มาให้เนาะ เฮ้ย ในที่สุดก็ขึ้น diamond แล้วนะคะ คือแบบ solo rank มันเป็นการอะไรที่ลุ้นมากนะ ว่าจะเจอทีมดีไม่ดี ถ้าซีซั่นเนี้ยฉันมีเวลาได้เล่นเกม ได้เล่นจัน rank ไปจนถึง rank master เนี่ย เดี๋ยวก็จะอัดจิบมาให้รับชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ และใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอโลเมกอ Seraphine S rank ค่ะ ปึ้งมากแม่